สวัสดีครับผมภัณฑิลผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลเขตคลองเตยเบอร์สองนะครับ ผมเป็นพ่อลูกสองนะครับลูกก็อายุเจ็ดขวบสี่ขวบนะครับเราก็อยากจะส่งมอบอนาคตในฐานะที่เราพอมีศักยภาพเราต้องอาสามาเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนเลยครับก็คงเป็นเหตุผลหลักที่จะมาทำงานการเมืองนะครับ ครับผมก็มาเริ่มต้นกับพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วนะครับในฐานะคนทำข้อมูลให้พรรคนะครับสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนั้นก็อยากจะอยู่เบื้องหลังแล้วเมื่อวันหนึ่งเราก็เห็นพัฒนาการของตัวเราเองเราก็ขออาสาเข้ามาเป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลเพื่อจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน การเมืองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราคุยได้หมดนะครับเห็นต่างหรือการทำงานทางความคิดเนี่ยทุกคนสามารถมาเข้าร่วมได้นะครับเป็นการเมืองที่ใกล้ตัวเพราะทุกคนเป็นเจ้าของประเทศนี้ร่วมกันนี่เลยคือคำว่าการเมืองดีครับนะครับเมื่อเราตระหนักแล้วว่าประเทศนี้เราเป็นเจ้าของร่วมกันทรัพยากรงบประมาณนะครับเราต้องจัดสรรร่วมกันนะครับกระจายลงไปให้คนที่ใกล้ตัวที่สุดเนี่ยก็คือชุมชนหมู่บ้านนะครับหรือประชาชนธรรมดาทั่วไปเนี่ยรู้ดีที่สุดว่าจะต้องทำอะไรตรงไหนจนถึงภาพใหญ่กำหนดกติกาในการอยู่ร่วมกันทั้งประเทศนะครับเพื่อให้ได้ประโยชน์กับทุกๆคนลดความเหลื่อมล้ำสามารถเข้าถึงทรัพยากรที่เป็นที่เราเป็นเจ้าของร่วมกันได้นี่คำว่าปากท้องดีก็จะไปต่อถึงคำว่ามีอนาคตหมายถึงอย่างไรครับวิสัยทัศน์ก้าวไกลเท่าทันกับโลกสากลนิยมความหมายก็คือว่าเราอยากเห็นผู้นำประเทศแบบไหนครับจะ represent เป็นหน้าเป็นตาว่าคนไทยคนนี้แหละที่เราอยากเห็นให้เป็นผู้นำนี่คือ vision คนที่เราอยากจะเดินตามเราในฐานะที่เป็นเจ้าของประเทศร่วมกันประชาชนทุกคนนะครับสิบสี่พฤษภากาก้าวไกลเลือกคนใหม่ไปเปลี่ยนประเทศครับ